คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม นั่งรถ ก่อนจะถึงสะพานนะครับ พอดีว่าบริการมาจาก หนองคาย ก็มีสะพานบ้านดอนยมผ่านพื้นที่จะก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ก็มีแฟนคลับอยากจะดูพื้นที่ว่าสองข้างทาง ถนนใต้สะพานนะครับเขา เทคอสลอกันหรือยังว่าอย่างนี้ก็ จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนี่เลยนะครับจุดตรงนี้เลยจากนี้ไปจะเป็นพื้นที่ก่อสร้าง สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ จะเป็นถนนใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลย นี่สองทาง สองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาก็ถมดินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะทำถนนสี่เลนห้าเลนหกเลนโน่นนะจะเป็นคอสลอนะครับที่ บ่าวการขับรถอยู่นี่เขาก็จะรื้อออกนะครับทำเป็นคอสลอหมดเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นเขตพื้นที่สะพานนะครับท่านผู้ชม ก็คงจะดำเนินการเร็วๆนี้นะครับเห็นเขากำลัง ลงไม้ลงมือบางส่วนนะครับวัด ตรงไหนมั่งนะครับกำลังวางแผนวางผังนะครับตรงนี้ จะเป็นถนนคอสลอนะเลี้ยวหมดเลยนะครับที่เป็นถนนตรง ที่บ่าวเมืองการขับรถไปตรงนี้นะ แต่ก็ต้องทำสำรองไว้ก่อนสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็น่าจะเสร็จก่อนแล้วก็ ตรงนี้ก็มารื้อที่หลังนะครับท่านผู้ชมที่บ่าวเมืองการขับรถไปเนี่ยนะฮะ โอ้สะพานก็ มองไกลๆโน่นนะครับ สะพาน ก็ก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้แต่ก่อนก็จะพอพอถึงตัวนี้ก็จะ เข้าไปทางเบี่ยงตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ทางเบี่ยงแล้วใช้ทางตรงแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เลย ถนนกลับคืนมาใช้ถนนเก่าแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขับรถลอดสะพานนะครับ ขับรถลอดสะพานใต้สะพานเลยให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ ขับรถลอดสะพาน ความสูงของสะพานก็ห้าเมตรครึ่งนะครับ รถ บัสสองคันไปได้ สบายมากเลย เยอะด้วย เราทำมาสี่เมตรด้วยนะครับสี่เมตรครึ่งนะครับด้านนี้นะครับ ถนนใต้สะพานนะครับกลับมาใช้ที่เก่านะครับ โอ้มาเยอะเลย ทีแรกบางการก็คิดว่า ดูแล้วมันจะ เตี้ยไปหรือเปล่านะครับตัว กระตุกที่ยอดลงมานี้นะครับแต่พอพอมาเทียบกับรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็รถรถบัสสองชั้น กระบะประกาศก็ให้เห็นวิ่งผ่านแล้วล่ะนะครับนะก็ห่างนะครับห่างจาก ตัวสะพานเยอะมากมากเลยนะครับ
โอ้ห่างเยอะเลย
ทำโดยวิศวกรอะไรต่างๆนะครับเรื่อง ตรงนี้ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสูงห้าเมตรครึ่งเลยติดไว้โน่นเลยนะครับท่านผู้ชม รถ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ตรงนี้ก็อีกหน่อยเขาก็ต้องจะเทคอสลอนะครับท่านผู้ชม กำลังปรับแต่งบางส่วนบางที่กันอยู่นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ มันจะมีรถบัสสองชั้นวิ่งมาอยู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูดูว่ามันจะห่างขนาดไหนนะครับ จะมีอยู่นะครับ บางการเอามาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน บางคนก็เป็นห่วงว่าเออมันตัวสะพานทำไมมัน ต่ำมันเตี้ยแท้นะครับนี่ไงนะครับสองชั้นเลยนะครับตรงนี้เลยก็ยังวิ่งผ่านได้นะครับท่านผู้ชมไปได้เลยสะดวกสบายห่างด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับฝนตกท้องฟ้าก็มืดครึ้มทั้งวันทั้งคืนนะครับสำหรับจังหวัดบึงกาฬที่อื่นก็เหมือนกันครับช่วงนี้ เป็นฤดูแห่งการทำไร่ทำนาของพี่น้องชาวนานะครับ ฝนก็ตกชุก คนงานก็ทำงานกันไม่ค่อยได้นะครับสำหรับสะพาน ฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกนะครับเดือนนี้เดือนหน้า ฟ้าแจ้งอย่างต่างเลยนะครับว่าอย่างนี้นะ แต่ว่า จะแล้งนะเดือนหน้าเขาบอกว่าจะแล้งปกติก็แล้งอยู่แล้วล่ะก่อนเข้าพรรษานี่จะแล้งนะมาอีกทีหนึ่งก็นู่นเดือนสิงหาเดือนสิงหาก็มาอันนี้ก็ยาวเลยไปถึง เดือนกันยาตุลาโน่นเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องทนไปก่อนนะครับ เดือนนี้ตกชุกจริงๆฝนจังหวัดบึงกาฬที่อื่นก็ตกเหมือนกันนะครับภาคอีสานเราตก ท่วม ทุกภูมิภาคเลยนะครับ กำลังทำไร่ทำนากันอยู่ สะพานมิตรภาพไทยลาว ก็ กลับมาวิ่ง ถนนเก่าแล้วนะครับทีนี้ก็วิ่งตลอดเลยนะครับไม่ต้องไปใช้ทางเบี่ยงอีกแล้วล่ะนะครับทางเบี่ยงเราเห็นเขาลื้อแล้วนะทางเบี่ยงลื้อออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางเบี่ยงตรง ซ้ายมือเอาลื้อแล้วนะครับแมคโครกำลังลื้อแล้ว คงไม่ได้ใช้อีกแล้วล่ะนะครับคงมาใช้ตอนนี้ตลอดไปแล้วนะครับสำหรับ ถนน สองหนึ่งสอง บึงกาฬหนองคายนะครับ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่บึงกาฬ ตอนช่วงเช้าๆหน่อยก็ตกมานะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เออมาตกนะก็แปลกดีเหมือนกัน